ฝันเห็นอีกา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ชีวิตของท่านจะค่อนข้างราบรื่นนะครับ สิ่งต่างๆนะครับ ก็จะดำเนินไปนะครับ ไม่หวือหวานะครับ แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะครับ มั่นคงนะครับ โดยช่วงนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องกดดันอะไรมากมาย หรือว่ามีเรื่องเครียดอะไรมากนักนะครับ ซึ่งท่านอาจจะรู้สึกเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ อยากจะใช้เงินเพื่อความ สุขกายสบายใจนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ท่านมีเงินมีทองนะครับ มากเป็นพิเศษนะครับ มีเกณฑ์จะได้รับมรดกนะครับ หรือว่าได้ของชิ้นใหญ่นะครับ เช่นรถบ้านนะครับ เรื่องงานนะครับ หากยังว่างงานอยู่ก็อย่าทำตัวชิลๆสบายๆจนเกินไป หรือว่าเลือกงานจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะว่างงานนะครับ ได้นาน มากพอสมควรนะครับ ส่วนคนที่ทำงานแล้วก็จะพอใจใน หน้าที่การงานในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าเรื่องเด่นเนี่ยจะเป็นเรื่องเงินเป็นหลักนะครับ เรื่องความรักนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่โดดเด่นนักนะครับ ก็สามารถคบกันไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนท่านที่เลือกไพ่ใบนี้ที่เป็นคนโสดนะครับ อาจจะต้องยังโสดต่อไปนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่ค่อยเจอคนถูกใจเท่าไหร่ ใบที่2นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ท่านจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับ กระทบความมั่นคง แล้วก็ความราบรื่นในชีวิตนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็จะเกิดความขัดข้องนะครับ ติดขัดโครงการ อะไรต่างๆ ที่ได้เริ่มต้นนะครับ อาจจะถูกระงับนะครับ หรือว่าอาจจะ พับแผนการต่างๆไปนะครับ อะไรที่ท่านมีการวางแผนไว้นะครับ ก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้นะครับ ปัญหาจะเข้ามานะครับ ทำให้ท่านเครียดนะครับหรือบางครั้งก็หาทางออกต่างๆไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับก็ระวังนะครับในเรื่องของ การทรยศหักหลังนะครับโดนโกงนะครับถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานนะครับหรือบางครั้งก็อาจจะกดดันนะครับอยากจะลาออกนะครับหรือบางท่านได้รับข่าวร้ายนะครับหรือว่ามีเคราะห์นะครับให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของสุขภาพก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่าน จะมีความกลัวในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจอะไรใหม่ๆนะครับมันอาจจะทำให้นะครับโอกาสดีๆที่มีมานะครับท่านไม่คว้าโอกาสอันนั้นไปนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้อาจจะมีความคาดหวังหรือเรียกร้องจากคนรักมากเป็นพิเศษนะครับท่านออกจะอยากจะควบคุมหรือต้องการให้คนรักเป็นฝ่ายที่ปรับตัวกับท่านมากเป็นพิเศษนะครับหากไม่ปรับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมนะครับหรือว่า ทัศนคติในตรงนี้นะครับก็อาจจะทำให้นะครับสัมพันธภาพในเรื่องของความรักบางทีก็จะไม่ก้าวหน้าไปมากกว่านี้ในเรื่องงานนะครับท่านจำเป็นที่ต้องปรับนะครับทัศนคติมุมมองใหม่ๆนะครับรับฟังความเห็นความอ่านของคนอื่นไว้บ้างนะครับควรระวังนะครับความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไปหรือว่าการยึดติดในกรอบแนวคิดบางอย่างนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยเราคบกับคนอื่นไม่ได้หรือว่าเรานะครับไม่ตามกระแสสังคมที่เขามีการเปลี่ยนแปลงไป ใบที่4นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนมากนักนะครับ ชีวิตท่านก็จะไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นนะครับหรือหวือหวาเท่าไหร่นักนะครับในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะวุ่นวายนะครับกับเรื่องการหมุนเงินสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็อาจจะรู้สึกงานก็ทำไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ก้าวหน้าอะไรมากมายนักนะครับก็จะนิ่งๆนะครับการเงินก็ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีเงินหมุนได้ตลอดนะครับความรักนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่ก้าวหน้าเท่าไหร่ <coughs> นักนะครับในคนโสดก็อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนักนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 9 หมายเลข 10 หมายเลข 2 และหมายเลข 4 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 9 และหมายเลข 10